ใน MV มันยังมีศิลปะซ่อนอยู่ด้วยนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เจอกับพี่เฟรมอีกแล้วนะครับผมหลังจากไปพักผ่อนมา เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะมาอัด speed แบบเต็มที่เลยนะครับ ก็วันนี้เกร็ดความรู้ศิลปะที่เราจะมาพูดถึงนะครับผมก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบศิลป์จาก MV Given-Taken ของวง ENHYPEN นะครับผมเป็นวงบอยแบนด์จากเกาหลีใต้นั่นเองครับ ซึ่งผมค่อนข้างติ่งเกาหลีเลยก็เลยอยากจะมาวิเคราะห์องค์ประกอบภายในว่า MV เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นอกจากเราจะเสพเพลงเพราะๆแล้วก็เสพ MV แล้วเนี่ย ใน MV มันยังมีศิลปะซ่อนอยู่ด้วยนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากผมจะทำการอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้คนดูได้เห็นภาพไปด้วยกัน เรามาเริ่มที่ฉากแรกกันเลยดีกว่า ฉากแรกฉากนี้นะครับผมสังเกตไหมว่ามันจะมีการเล่นน้ำหนักเบากับน้ำหนักที่มันหนักไปเลยนะครับ สังเกตได้จากทางซ้ายและทางขวาที่มีจำนวนคนเยอะกว่า แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่เยอะกว่านะครับผมเลยทำให้น้ำหนักเนี่ยมันมีความหนักไปทางซ้ายและทางขวา ในขณะที่ตัว center หรือว่าตรงกลางเนี่ยมันมีความน้ำหนักเบาเพราะมีแค่เก้าอี้หนึ่งตัวกับคน แล้วก็ผ้าม่านด้านหลัง มันเลยทำให้เราเนี่ยมองเข้าไปตรงกลางตรงๆเลยในส่วนของซีนแรก และที่สำคัญที่เราอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับผมขนาดเรายังต้องแบบดูดีๆเลยว่ามันใช่ไหมวะนั่นคือเส้นนำสายตาที่มันแทงเข้าไปหาคนที่อยู่ตรงกลางครับ มันแทงแต่มุมห้อง จนไปถึงตรงกลางนี้เลย ผมน่าจะทำเป็นคลิปขึ้นหรือว่าเป็นภาพขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละ อารมณ์ประมาณนั้นครับ จบไปแล้วนะครับผมกับซีนแรก ต่อมาซีนที่2นะครับผมเป็นซีนที่มีคนยืนอยู่ทาง ขวา มันเป็นทางขวาไม่ว่าพอไป flip กลับด้าน ไม่แน่ใจว่าเป็นทางขวาไหมนะครับ แต่ว่า ภาพนี้เนี่ยมันเป็นการลงตัวระหว่างกฎของ Golden Ratio นะครับ เพราะว่า สังเกตไหมว่าภาพฝั่งนี้มันจะเป็นการอัดแน่นของตัวละคร ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีความว่างเปล่าทำให้เราอ่ะจะไปโฟกัสที่ จุดที่มันมี object หรือว่ามีวัตถุอยู่ตรงนั้น เราจะไม่ไปสังเกตตรงจุดที่มีความว่างเปล่าตรงนั้นนะครับ นั่นก็คือกฎของ The Golden Ratio นั่นเองนะครับ แล้วก็ซีนต่อไปซีนนี้มีความน่าสนใจมากตรงที่เขามีการใช้สี2สีนั่นคือสีน้ำเงินกับสีแดง สังเกตไหมครับว่าเขาใช้สีน้ำเงินเยอะมากกว่าสีแดงมากๆเลยแหละ สีน้ำเงินเยอะมากเพราะว่า ที่ผมคิดไว้เขาน่าจะใช้หลักจิตวิทยาของสีที่น้ำเงินเนี่ยจะให้ความรู้สึกสุขุมเยือกเย็น ในขณะที่สีแดงเนี่ยจะให้ความรู้สึกตื่นเต้นกับมีพลังอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อะไรประมาณนี้ครับ พอมันเอามารวมกันแล้วเนี่ยเลยทำให้องค์ประกอบของภาพมันเกิดความรู้สึกที่เฮ้ยไอ้นี่มันมีอะไรหรือเปล่านะมันจะปล่อยพลังอะไรบางอย่างหรือเปล่าจากสีน้ำเงินกับสีแดงที่ อยู่ในองค์ประกอบของภาพนี้นะครับผม ต่อมาใน ฉากนี้นะครับ ฉากนี้มีการใช้สี วรรณะอุ่นนะครับผม ถ้าเกิดใครจำได้ในทัศนธาตุเรื่องสี episode สุดท้าย จะมีการพูดถึงวรรณะสีอยู่ มันจะมีวรรณะสีของสีอุ่นกับสีเย็น โดยที่ฉากนี้นะครับผมเขามีการใช้สีวรรณะอุ่นหรือว่า ใช่แหละ มันเป็นการใช้สีของวรรณะอุ่น หรือว่า warm tone color ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ มีการใช้สีแดง สีส้มเข้ามาอยู่ในองค์ประกอบของภาพให้ดูมีความเร่าร้อนหรือมีพลังอะไรบางอย่าง นั่นแหละครับ เราจะไปดูในฉากต่อไปนะครับ มีฉากไหนที่น่าสนใจอีกไหมวะ ฉากนี้ครับ ฉากนี้ สังเกตไหมว่า เขามีการใช้สีวรรณะ เย็นที่ก่อนหน้านี้เรามีการบอกไปว่ามันคือสีวรรณะอุ่น แต่ว่ารอบนี้นะครับผมเขาใช้เป็นสีวรรณะเย็น ก็คือจะมีความแบบออกเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน นั่นคือการใช้สีวรรณะเย็นนะครับผม หรือว่า cool tone color นั่นเองในภาษาอังกฤษ แล้วก็ ฉากนี้นะครับผมมีการใช้จิตวิทยาของสีอีกแล้ว นั่นคือสีน้ำตาล ไม่รู้ว่าใครจำได้ไหม แต่ว่าในเรื่องทัศนธาตุนะครับผมเราได้มีการบอกว่าจิตวิทยา ขออภัยครับ จิตวิทยาของสีน้ำตาลเนี่ยจะให้ความรู้สึกขรุขระดูมีความเป็นอดีตการดูมีความแบบโบราณอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ มันเลยทำให้ภาพนี้เนี่ยก็คือตัววิดีโอนี้เนี่ยเลยดูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในยุคโบราณหรือว่ามันอยู่ในอดีตอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการสังเกตว่ามันมีการใช้หลักการสีตัดกันด้วยนะ แต่ว่าเราหาไม่เจอ เราเห็นแอบเห็นแวบๆอยู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนะ เราจะพยายามหาดูก่อน เราจะพยายามหามันให้เจอ เราต้องหาเจอให้ได้ และเราก็หาเจอแล้วนะครับผมกับฉากที่มันค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะครับผมกับฉากนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการตัดเฟดแล้วก็ transition วิดีโอ แต่ว่าในการ transition วิดีโอครั้งนี้เนี่ยมันมีการใช้สีคู่ตรงกันข้ามอยู่นั่นก็คือสีของแดงกับสีน้ำเงินนะครับผมเดี๋ยวผมจะ pop up ตัว วงล้อสีนะครับไว้ตรงนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ คือทั้งหมดขององค์ประกอบศิลป์ที่ผมเจอใน MV ของ Given-Taken ของวง ENHYPEN นั่นเองครับ โอเค เอาเป็นว่าจบแค่นี้นะครับผม เห็นไหมว่าศิลปะเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่า MV เพลงเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังดูหนังหรือว่าดู MV เพลงอะไรอยู่แล้วเกิดอยากคิดขึ้นมาว่าเฮ้ย หรือว่ามันกำลังมีการใช้องค์ประกอบศิลป์เพื่อดึงดูดความสนใจเราอยู่นะ ก็อาจจะมีการ react แล้วก็ recap ไปในตัวด้วยนะครับ ว่าหนังเรื่องนั้นมีการใช้สีโทนไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ หรือว่าหนังเรื่องนั้นมีการใช้หลักของกฎ เส้นนำสายตาทำให้เราโฟกัสกับจุดใดจุดหนึ่ง แล้วก็ นั่นแหละครับ อีกหลายๆอย่างที่มันใส่เข้ามาในองค์ประกอบศิลป์ ยังไงก็สำหรับวันนี้จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาเกร็ดความรู้ศิลปะของ episode สุดท้ายนะครับ หวังว่าน้องๆที่ดูเนี่ยจะได้ความรู้อย่างมาก แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนกับ episode สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย Good night นะครับทุกคน